มีหน้าปะ มีหน้าปะ เอาหน่อยเอาหน่อยเรียบร้อยเสร็จดีนาคอสมีหน้าเกี่ยวเลยเกี่ยว เกี่ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห double tap ครับ เอาละครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม SaveTH นะครับแล้ววันนี้นะครับ จะมาเล่นตัวละครนี่เลยนะครับ Kriknak หรือว่าด้วงนะ ตอนนี้ก็ Diamond แล้วครับ คือช่วงนี้นี่ผมเก็บแรงทั้งวันเลยนะ โอเค มาเรามาดู item ก่อนเลยดีกว่าครับอันแรกนะจะเป็นขวาน ฟาร์มนะครับเอาขั้นที่สองนะครับ อันที่สองครับ Sonic Boost อันที่สาม Spear of Longinus นะครับแล้วก็อันที่สี่ครับ Ori Arm หรือว่าดาบไขว้ อันที่ห้า Broken Spear แล้วก็ อันที่หกครับ Fallen Tooth โอเคเราไปดู rune กันดีกว่าครับ rune นะครับผมก็จะเป็นสายเจาะเกราะนะครับ โอเคนี่ครับพลังโจมตีบวก สี่จุดแปด พลังชีวิตบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ เจาะเกราะหนึ่งร้อยความเร็วเคลื่อนที่บวก แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเลยนะครับ คือ rune เจาะเกราะเนี่ยถ้าเป็นตัวที่เน้นทำ damage skill แรงๆเนี่ย ต้องนี่เลยนะครับ โอเค อันแรกนะจะเป็น rune Onslaught ครับใส่สิบก้อนนะ แล้วก็สีม่วงครับใส่ Assassinate สิบก้อนก็ได้นะครับส่วนผมใส่แปดก้อนแล้วก็พลังชีวิตสองก้อนนะ rune สีเขียวนะครับใส่ Dragon Claw สิบก้อนนะครับ โอเคเราไปเล่นเลยดีกว่านะ ชัดเจนแล้วเรื่อง rune ไอ้ rune เจาะเกราะร้อยนี่มันแรงมากนะครับ ไปลุยเลย โอเคเกมเริ่มแล้วไป เดี๋ยวไปฟาร์มฟ้าก่อนครับ ต้องบอกว่า ด้วงเซตนี้นี่ตีแรงมากนะครับ item ที่ออกจะเป็นเน้นเจาะเกราะนะ แล้วก็มี damage ด้วยแล้วก็ rune เจาะเกราะร้อยครับ อย่างโหด โอเคฟาร์มฟ้าเลยทาร่าไปยืนตรงนู้น มันเปิด map นะนาคอสฟาร์มแดงก่อน อืมอ้าวนาคอสโดน เดี๋ยววิ่งไปเติมดีกว่ามา เอาเลยเพื่อนบวกเลย มาแล้วมากันสี่คนเลยนะขโมยหน่อยมาขโมยหน่อย เออ เอาหวงหวงหวงเอาหัวคีปเอาหัวคีปเรียบร้อย first blood หัวคีปไง เฮ้ยยอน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  ให้มีหน้าเกี่ยวน่าจะเอามันได้อยู่นะครับมันน่าจะหนีเราไม่ทันมา มานี่ ไปไหนไปไหนเออ ไปไหนไปไหนย้อนไปไหนย้อนอืม นี่แน่นี่แน่มีหน้าเกี่ยวหน่อยโหนิดเดียว คุยนิดเดียวไอ เออ สองตัวครับ นิดเดียวจริงๆนะ ต้องบอกว่าด้วงแกตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ เวลไม่สี่ก็สดได้ ไป มีหน้าบอกตัวจริงไหม ตัวปลอมตัวปลอม เดี๋ยวเราเล่นก่อนครับ เดี๋ยวพิมพ์แล้วมันจะเสียจังหวะนะเฮ้ยไวโอเลตล้ำเออได้อยู่เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย เดินมาทางนี้มา เดินมาทางนี้อืม ไปไปเอาโกเลมแดงก่อนครับจะได้เวลสี่นะ เพนด้าเนียนล่างครับ ผมต้องบอกว่าตานี้สบายสบาย พาร่าบอกผมเคยเห็นใน YouTube อ๋ออ๋อ ตีเล็กก่อนครับ น่าจะไม่มีใครมาขัดขวาง เรียบร้อย ไปโหมาน้ำหมดพอดีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหมเพื่อนดอย เดี๋ยวไปเอาโกเลมฟ้าก่อนครับ จริงผมนี่ไม่รู้จักนะ มารู้จักกันในเกมเฉยๆครับ เฮ้ยไอยอนไอยอน มึงดันเชิญละ มึงเจอกู โหเกือบแตกครับ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งไอยอนไม่ได้เอา flicker มานะฮิวก็ยังไม่มีด้วย นาคอสว่ะ มีหน้ามา มีหน้ามา เอาหน่อยเอาหน่อยเรียบร้อยเสร็จดีนาคอสมีหน้าเกี่ยวเลยเกี่ยว เกี่ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห double tap ครับ อืม มาตีมังกรเลยเราเฮ้ยเราคิดตัวนี้หลงอะไรไปตรงนู้นเนี่ย คิดเดินไปถึงนู่นเลยครับ ไวโอเลตได้ป้อมกลางนะ โอเคเราเอามังกร เรียบร้อยอ้าว นาตาย่ากับลิงยังไงมาช่วยแล้วมิน่า นี่นี่อ้าวลิงอะไร บวชได้นะบวชได้นะ บวชได้นะนาตาย่าดินาตาย่าดิแปะโอ้ย โดนสตัน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ จะเก็บลิงไม่ได้ครับแต่เราเสียหลักโดนลูกบอลนะ ไม่เป็นไรก็คุ้มนะครับข้างล่างนี่ดันเนียนเลย ข้างบนก็บวกกันอย่างเดียวครับ คือจังหวะแรกเมื่อกี้มันต้องแลกจริงๆนะไม่งั้นก็เก็บลิงไม่ได้ ไอยอนก็อยู่เลนบนเหมือนเดิมครับ คือตอนนี้เนี่ย rank Plat ก็เหมือน rank ทองนี่แหละ โกก็เหมือน Diamond ครับ เพราะว่ามันเพิ่งรีมาไม่นานเองนะ rank อะ โอเคเอา buff ฟ้าก่อน ตอนนี้เรา kill ไปสี่ตัวครับตายหนึ่ง assist หนึ่ง เฮ้ยตรงกลางมีประเด็นว่ะกำลังไปเพื่อน มากูมาละ ใครแหลมตาย ไวโอเลตลากคนเดียว มามีน่าจัดไป อืมมีน่าก็โดนปรับให้น่าจะ buff ขึ้นนะแล้ว cooldown บ้างครับ ไวโอหนีไปละเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์ป้อมล่างหน่อย แตกไหมเนี่ย เดี๋ยวไปเคลียร์ creep ก่อนครับ โอเคไม่แตก ด้วนนี่ ulti cooldown ไวมากครับ ใช้ไปเลยนะ เพื่อความเร็วการฟาร์มแล้วก็การหาเงิน อะไรอยู่ตรงกลาง มาโบดได้นะเพื่อนเดี๋ยวขอ buff แดงก่อน เอา golem แดงก่อนครับ ไปมังกรมังกรใหญ่เฮ้ยเฮ้ยข้างบนเยอะสี่ตัว ได้อยู่ เฮ้ยนาตยาหลงแล้วนาตยา นี่แน่ ย้อนย้อนอะไรย้อน เข้าป้อมไม่ดี ไปเพื่อนเอาแม่งเลยมาในป้อมก็ในป้อมอืมขวิดไป ไปตีมังกรใหญ่ครับ โหตาเกมนี้สบายสบายนะ อืมเรียบร้อยลิงอยู่ตรงกลางเหรอเดี๋ยวขอเคลียร์หน่อย ขอเคลียร์หน่อยไอ้ลิง หนีไปแล้วครับเคลียร์ creep จะมาเคลียร์ลิงสักหน่อยแต่กลายเป็นมาเคลียร์ creep เอาอะไรอะไร โอเคเดี๋ยวไปตีบูก่อน เฮ้ยตรงกลางมีประเด็นอีกแล้วว่ะ มาเพื่อนเอาแม่งเลย ทันไหมทันไหม มากูมาแล้วกูมาแล้วไวโอเลตมาคอสตายหมด นาตยานาตยาติดทำไมนาตยา เฮ้ยเพื่อนโอ้โหสด เพื่อนสดเกินครับเลือดไม่มีแต่ก็เข้าไปขอไปเอามังกรเล็กก่อนทาร่าห้าห้าเลยครับ มังกรเล็กมังกรเล็ก แหมมีการบอกปิงขึ้น เลสเอาเลสก่อน ป้อมล่างน่าจะได้อยู่นะครับป้อมล่างใกล้แตกแล้ว ป้อมบนเราก็ใกล้แตกเหมือนกันนะ เอาไวโอเลตไหมนี่อ่ะกิ้งมาขนาดนี้ นี่อ่ะอุ้ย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  โดนเลย อือหือ ที่เรามาแล้วครับยังไง ต่อไหมได้อยู่ได้อยู่ปืนยิงไปนั่นแหละ สวยไม่น่าเราอึดแล้วนะครับ คือต้องบอกว่าผมเนี่ยไล่เก็บมังกรใหญ่มังกรเล็กนะ ทีมก็เลยมีของครับ โอเคเกิดมาละ มาเดี๋ยวไปเอามังกรใหญ่พอดีครับ เพื่อเราว่าไง อืม มาตีมังกรใหญ่ ปล่อยให้เพื่อนเรายื้อไปก่อนครับ โอเคได้ละไอยอนอยู่ข้างบนแพนด้ามา ดักไอยอนกันกันดีกว่า มันไม่เดินมาอ่ะดิมัน ในป้อม ไม่เป็นไรครับไปเคลียร์คลิปก่อน คือด้วงนี่เป็นตัวที่เก่งต้นเกมนะ เลดเลดก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่นาคอสเลดน่าจะเก่งกว่า แต่ถ้าฝั่งนู้นลิงเลดนี่ น่ากลัวแน่นอนครับ อะไรอะไรมีเยอะกว่าไม่บวกเพื่อนเราอยู่ข้างล่างหมด โอเคเพื่อนเรามาละ มา ไหนเมื่อกี้ใครห้าวไอลิงใช่ไหม นี่อยู่ในป่านี่ไงไปไหนไปไหนนี่แหละ จะล็อกไปหลบไปไหนเอ้ยจะล็อกหลบไปไหน แหมพูดผิดครับ ลิ้นพันไปหน่อย อืมได้ป้อมบนละ เฮ้ยนาคอสเอาอ่ะนาคอสเรียบร้อย ยังไงไวโอเลต โอเคเอาป้อมนะครับ เฮ้ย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  ไวโอเลต อืม ต้องบอกว่ารูจากก่อนหนึ่งร้อยนี่มันแรงมากนะครับ โอเค ถอยถอยก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปเอามังกรเล็กก่อนดีกว่าครับ เลือดไม่มีด้วยไม่อยากกลับบ้านไง อืม มังกรเล็กมังกรเล็กเรา มาขอกินหน่อย โอเคได้บัฟละ โอเคเราได้มังกรใหญ่ทั้งมังกรเล็กเลยนะครับ ตอนนี้ก็สบายๆละ เงินเราตอนนี้มี เจ็ดพันแปดร้อย นะ เยอะมากได้ Broken Spear มาแล้ว Broken Spear เนี่ยเมื่อเวลสิบห้านี่ มันเจาะเกราะสองร้อยห้าสิบเลยนะครับแรงมากนะ เฮ้ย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 ไม่น่าเข้าไปเลย โอเคเอากระโดดมาตบลิงได้เฉย คือเมื่อกี้จะพุ่งออกมาครับแต่ลิงก็อยู่ข้างนอกไง พุ่งออกมาโดนลิงเฉยเลยครับลิงตาย เฮ้ยป้อมป้อมป้อม มาจบเลยครับจบเลย นาคอสเหรอ อืมโดนกระทืบไป ยังไงดีเพื่อนปืนยิงป้อมอยู่อะเอาดิ เรียบร้อยจบแล้วครับ มาเรามาดูสกอร์กันดีกว่า ทาร่าได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ นี่เลยคิวคิวเก้าตัวครับตายสอง assist ห้านะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะ สวัสดีลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกัน